สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่แปดมกราคมนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมขณะนี้เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณหกโมงเย็นนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศทางระยองของเรานะครับก็มืดครึ้มแล้วนะครับผมวันนี้ก็พาพี่เพื่อนๆนะครับผมมาชมบอนสีมาอัปเดตบอนสีสวยๆเช่นเคยนะครับผมก็จะเป็นบอนสีตัวเทพตัว rare item นะครับผมก็จะมีโวเคโนนะครับผมรัตนรุ่งเรืองนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็มีดารานพรัตน์นะครับแล้วก็มณีล้อมเพชรนะครับหลวงตาเมืองนะครับผมโอ้หลวงตาเมืองใบนี้สวยงามมากนะครับผมนี่นะครับน้องด่างโอรสขอบใบนะครับผมแล้วก็มีสีแดงที่เข้มนะครับผมโอ้สีแดงเลือดหมูสวยงามมากๆเลยนะครับน้องก็มีใบใหม่ออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมใบใหม่น้องก็รู้สึกว่าน้องจะป้ายนะครับผมแต่ว่าป้ายไม่เยอะนะครับผมนี่นะครับแล้วก็มีโวเคโนนะครับผมโวเคโนต้นนี้ก็ป้ายนะครับผมน้องป้ายสวยนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีโวเคโนป้ายโหดๆนะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมในราคา สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนี่นะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมน้องมีนามว่าโวคาโนนะครับผมที่แปลว่าภูเขาไฟนะครับระเบิดลาวาออกมาสีแดงสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับอู้ต้นนี้สวยนะครับผมเหมาะที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยก็ว่าได้นะครับผมสงสัย แม่พันธุ์น้องเขาสวยงามมากนะครับผมนี่นะครับผมน่าจะสวยตามพ่อแม่พันธุ์ของเขานะครับผมโวเคโนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็แบ่งปันนะครับผมแล้วก็มีมณีล้อมเพชรนะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมหน้า original นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับใบใหม่ล่าสุดน้องสวยงามมากนะครับผมนี่นะครับน้องมีโทนใบสีชมพูนะครับผมขอบใบสีเหลืองก็มีนะครับผมนี่นะครับต้นนี้แบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมราคาน้องก็ลดลงมานิดหน่อยนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอเคครับผมไปชมต้นถัดไปนะครับผมต้นนี้ก็ติดจองแล้วนะครับผมพระธาตุพนมนะครับผมต้นนี้นะครับผมก็มีพระธาตุพนมหลายต้นอยู่นะครับผมแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับพระธาตุพนมนะครับด่างสวยๆเลยนะครับแล้วก็มี เบญจรงค์น้ำทองนะครับผมเบญจรงค์น้ำทองนะครับผมน้องสวยงามมากครับผมนี่ก็จะเป็นหน่อเบญจรงค์น้ำทองนะครับนี่นะครับผมต้นนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีคนมาทาบทามแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเปิดราคาไว้อยู่นะครับผมนี่นะครับเบญจรงค์น้ำทองนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับผมศิลานักปราชญ์นะครับผมต้นนี้ก็แบ่งปันเหมือนกันนะครับผมต้นนี้แบ่งปันอยู่ที่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมศิลานักปราชญ์นะครับผมนี่นะครับน้องป้ายแล้วนะครับผมน้องมีความป้ายที่สวยงามนะครับเวลาน้องติดป้ายยังไงน้องก็ป้ายนะครับผมเดี๋ยวโตมาน้องก็จะป้ายนะครับแล้วก็ต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับน้องโตมากแล้วนะครับผมน้องป้ายนะครับนี่เห็นไหมครับน้องป้ายสวยประมาณนี้นะครับแล้วก็ ต้นถัดไปนะครับก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบนะครับเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับผมใครยังไม่มีเมืองเกาะเกร็ดสวยๆนะครับผมแต่ก่อนโน่นต้นราคาเป็นหมื่นนะครับผมเป็นแสนนะครับผมเมืองเกาะเกร็ดแต่ตอนนี้จับต้องได้แล้วนะครับผมแค่สองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผมราคารวมส่งนะครับ ไปชมต้นถัดไปนะครับผมต้นนี้ก็จะเป็นนี่นะครับผมนิวเวฟนะครับผมนิวเวฟสวยงามมากครับผมโทนสีเหลืองแบบนี้นะครับแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับนิวเวฟนะครับผมนี่นะครับใครยังไม่มีโทนสีนี้นะครับผมอยู่ในสวนนะครับผมสามารถเลี้ยงนอกตู้ก็ได้ในตู้ก็ได้นะครับผม โอเคครับไปชมต้นถัดไปนะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมเป็นไม้ สามต้นนะครับผมในกระถางเดียวกันนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มีบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่จะนำมาแบ่งปันเนาะนะครับผมฝั่งโน้นก็จะมีรักเอยนะครับผมแล้วก็ทรัพย์พูนผลนะครับผมยังไม่ได้แยกออกมาเนาะนะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงวันหน้านะครับผมก็จะมีบอนสีสวยๆนะครับผมมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมแล้วก็ผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมในการเลี้ยงบอนสีนะครับผมบอนสีก็สามารถทำให้เราหายเหงาหายเศร้านะครับผมแล้วก็สีสันของใบบอนนะครับผมก็สามารถทำให้เรามีความสุขนะครับผมชมทุกเช้านะครับผมมีความสุขมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยนะครับผมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ